สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดล Power Ranger แล้วก็เซนไตที่มีนะครับ เราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนี้ก็จะเป็น Power Ranger นะครับ ก็ Power Ranger เลยนะครับ ชื่อมันถ้าญี่ปุ่นก็จะเป็น Zyuranger นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Play School นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะ เป็นงานเหมือนให้เด็กๆเล่นนะครับ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ขยับหมุนไปหมุนมาได้นะครับ ในกล้องมันอาจจะเห็นไม่เต็มนะครับ ขนาดตัวนี้ประมาณไม่ถึงสิบนิ้วนะครับ ประมาณแปดนิ้วเก้านิ้วได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ขยับหัวได้ หัวมันใหญ่ดีนะครับ มันก็จะล่ำๆบึกหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Power Ranger ตัวสีขาว เวอร์ชั่นลบมาหนักมากนะครับ ดูจากสภาพแล้วยืนก็ไม่ได้นะครับ ยืนเองยังไม่ได้นะครับ เราจะทำอะไรนะครับแบบนี้ แต่แขนมันก็ยังแน่นนะครับ แต่ข้างนี้หลวมไปแล้ว หัวก็หลวมนะครับ นี่เอาสภาพเก่าๆมาให้ดูบ้างนะครับ ตัวนี้ประมาณขนาดประมาณแปดนิ้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาจากเรื่อง Power Ranger Operation Overdrive นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันก็คือ Boukenger นั่นเองนะครับ แต่ว่าชื่อมันยาวมากนะครับ ในฝั่ง Power Ranger นะครับ อันนี้ขนาดขนาดประมาณแปดนิ้วนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันแปลงร่างเป็นอะไรได้ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีระบบนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ติดแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับ ด้านบนมันก็จะหมุนได้นะครับ ไม่รู้ว่าแปลงร่างยังไงนะครับ มันเหมือนเป็นรถว่าเป็นยานนี่นะครับ เวลาเราแปลงร่าง น่าจะประมาณนี้นะครับ เราแปลงกลับมาเป็นคนก่อนนะครับ ตอนนี้มันเฟี้ยวดีนะครับ ที่ว่ามันดูแบบ มันเฟี้ยวครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคาสองร้อยบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาจากเรื่องเมื่อกี้นะครับ Power Ranger Operation Overdrive นะครับ หรือว่าฝั่งญี่ปุ่นนั่นก็คือ โบเคนเจอร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นไม่มีร่างนี้นะครับ ผมดูจนจบแล้วนะครับ Power Ranger นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของแปลกๆนะครับ ที่มันไม่เหมือนญี่ปุ่นนะครับ ไม่เหมือนต้นฉบับ อันนี้ก็น็อตมันรูดนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบก็ลองไม่ได้นะครับ เพราะว่าแกะอันนี้ไม่ได้ สภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็หน้านี้ก็ปิดได้ ผมดูใน Google มันมันมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ที่เป็นร่างนี้ อีกร่างหนึ่งยังไม่มีนะครับ ก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ แปลงร่างก็น่าจะเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมน่าจะแปลงผิดนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ แต่ก็จะพยายามให้มันคล้ายๆเป็นรถเป็นยานนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนกับรถขุดเจาะนะครับ ที่มันหมุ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 นนะครับ ส่วนมากงานระบบ Power Ranger ผมก็ระบบไม่ค่อยติดนะครับ ไม่รู้ว่าแปลงถูกไหมนะครับผม แล้วก็แปลงเป็นร่างคนต่อนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นงานกล่องนะครับผม แต่ว่ากล่องไม่สวยแล้วนะครับ เรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็เขียนว่า Power Ranger Anti นะครับ ไม่รู้ถูกไหม ด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันขาดนะ จริงๆมันไม่ขาดนะครับ ผมไปนั่งทับนะครับ ตอนนั้นกล่องขาดเลยนะครับ เป็นงานตัวเล็กนะครับ ประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ สองนิ้วประมาณนั้น นะครับ มาดูตอนอยู่ในกล่องนี้ก่อนนะครับ มาดูด้านในนะครับ นี่ครับด้านในก็ประมาณนี้นะครับ เป็น Power Ranger สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฐานมันนะครับ ตัวไดโนเสาร์สีทอง ด้านล่างก็เขียนว่า ที เอ็ม สองพันสิบเจ็ด เอส ซี จี Power Ranger นะครับ Made in China อันนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ลูกเล่นก็ไม่มีนะครับผม ตอนนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งเซนไตนะครับ ก็คือเมกาเรนเจอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันนี้ทำไมไม่รู้มันยืนยากนะครับ หรือว่าไอแผ่นนี้มันยืนไม่ได้นะครับ วันนี้ผมชอบที่ว่าอกมันตรงนี้ครับ มันใสนะครับ หัวก็ขยับได้ครับ มันก็ขยับแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นจุดขยับนะครับ แล้วมันยืนไม่ได้ครับ ตัวนี้ความสูงประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ เห็นปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาแปดสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งญี่ปุ่นนะครับ จากเรื่องเกคิเรนเจอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือเกคิเรดนะครับ เป็นโมเดลนะครับ ขยับไม่ได้นะครับผม เป็นโมเดลถ้ายืนแอคแล้วก็ถือกระบองนะครับ ไม่รู้ว่าของมันครบไหมนะครับ ไม่รู้มีข้างไหมกระบอง แต่น่าจะครบนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ยืนแอคแบบนี้เฉยๆนะครับ ดูภายนอกก็เหมือนของปลอมนะครับ แต่ว่ามันแท้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะขาดฐาน หรือว่าอะไรสักอย่างครับ ดูจากความคมของหน้าตานะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาห้าสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดล Power Ranger เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณเท่าตัวสีขาวนะครับ ประมาณแปดนิ้วถึงเก้านิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้สภาพก็ยังพอดูได้นะครับ ขาไม่หลวมนะครับ ยืนได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังแน่นๆนะครับ แต่งานนี้ส่วนมากจะขาดอาวุธนะครับ ผมยังไม่มีเลยนะครับ ตัวไหนที่ว่ามีปืน เพราะว่าหายากมากนะครับ แบบครบๆ แล้วก็ราคามันก็สูงด้วยนะครับ ถ้าว่ามีอาวุธนะครับ ก็งานเก่าแล้วนะครับ สภาพแต่ละตัวก็แล้วแต่ดวงนะครับ ว่ามันจะเหลือรอดมาแบบไหนนะครับ นี่ครับ แน่นๆเลยนะครับ ไม่กล้าขยับเยอะ เดี๋ยวหัก นี่ก็ปี เก้าสามนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม บันได Made in China น็อตก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาไม่แพงมากครับ ตัวนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็มาจากเรื่อง Power Ranger Spec นะครับ หรือว่าฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็น Mega Ranger นั่นเองนะครับ ที่จริงผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็น Power Ranger นะครับ เพราะว่า ไม่รู้จริงๆนะครับ มันหุ่นแบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับ แต่รุ่นพี่บอกว่าเป็น Power Ranger นะครับ พอเสิร์ชดูก็ใช่นะครับ แต่ว่ามันไม่ครบนะครับ มันต้องมีตัวเล่น ตัวเล่นของมันจะเป็นโมเดลแบบนี้นะครับ แต่ว่า เป็นของสีน้ำเงินนะครับ ให้มันมาเกาะด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ อันนี้ก็มันหลวมแล้วนะครับ เพราะว่ามันเก่าเลยแหละ มีแขนสี่แขนนะครับ มันเกาะหลังคล้ายๆดาวเทียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีปีกนะครับ ที่เท้านะครับ จริงๆต้องมีปีก ปั๊มปั๊มอะไรก็ไม่มีนะครับ เลยดูไม่ออกนะครับ ปั๊มมันน่าจะอยู่กับตัวโมเดลนะครับ ตัวโมเดลหลักมัน ตัวนี้ผมได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ เราก็ไปดู ตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็มาจากเรื่อง Power Ranger Time Force นะครับ ถ้าฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็น Time Ranger นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นงานแบบกล้ามโตๆนะครับ แล้วก็เป็นงานสลับหัวนะครับ แต่ว่าระบบดีดมันพังแล้วนะครับ ระบบดีดหัวก็อยู่ที่เท้านะครับ ตัวนี้ แต่มันพังนะครับ มันดีดไม่ไปครับ ก็ต้องใช้นิ้วมาช่วยครับ นี่ครับ ตอนเป็นร่าง ตอนแปลงร่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าคนก็เอานิ้วดันนะครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเล่นยังไงนะครับ มีรอยปากกานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มายืนเท่ๆได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่น Power Ranger แล้วก็ Sentai นะครับ ที่ผมมีนะครับ มีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ อีกตัวนึงก็ขอไม่ตั้งโชว์แล้วกันนะครับ ตัวนู้นมันสภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะมีจาก Power Ranger แล้วก็ Power Ranger Operation Overdrive นะครับ Power Ranger Spec Geki Ranger Power Ranger Time Force นะครับ ทั้งหมดก็สิบตัวนะครับในวิดีโอนี้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้ากลุ่มใน Facebook ของผมด้วยนะครับ เป็นกลุ่มขายของเล่นที่ผมไม่ใช่แนวผมนะครับ ผมไม่ได้เก็บนั่นเองนะครับ กลุ่มมีชื่อว่าของเล่นของสะสมมือหนึ่งมือสองการ์ตูนโดยเฮียเวเก้าเก้าเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ